สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตของ 3BB นะครับ speed ประมาณ 15 เมก นะครับ ก็อันนี้ลองดูตรงค่าดาวน์โหลดนี้ครับ จะวิ่งประมาณ 1.9 ถึง 2 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือ speed ปกติของอินเทอร์เน็ตประมาณ 15 ถึง 16 เมกนะครับ ทีนี้เราจะทำการ สลับการเชื่อมต่อ อันนี้ขึ้น ขีดเต็มนะครับ ตอนนี้ผมจะสลับไปใช้ของ True นะครับ พอดีช่วงนี้ True เขาจะมีปัญหาเรื่องของ เห็นทางเจ้าที่แจ้งว่ามีปัญหาเรื่องของเคเบิลนะครับ ทีนี้เราสลับมาแล้ว แล้วเราจะมาดู speed กันว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ตอนนี้ speed ของอินเทอร์เน็ต True นั้น drop ไปเหลือประมาณ 200 กว่า K เท่านั้นเอง ทั้งๆที่อินเทอร์เน็ตของ 3BB เมื่อกี้นี้วิ่งถึง 2 เมกเต็มเลยทีเดียว
ชนะแล้ว
นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลำบากมาก แล้วก็จะพยายามติดต่อทางเจ้าหน้าที่ยกเลิกอินเทอร์เน็ตอยู่เพราะเพิ่งติดตั้งได้ไม่กี่วันเองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากอินเทอร์เน็ต True เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ายกเลิกก็ต้องถูกปรับถึง 5,000 กว่าบาทเลยทีเดียว หากใครใช้อินเทอร์เน็ต True ช่วงนี้ก็เดี๋ยวลองคิดดูให้ดีนะครับว่าจะ ยังไงนะครับ แต่ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขก็น่าจะดีขึ้นนะครับ นะ โอเค ขอบคุณมากครับ